ในโลกนี้ มีอะไร ที่ไม่แน่ จากคนที่เคยทะเลาะวิวาทกันขั้นรุนแรง ทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายผลสุดท้าย มันก็กลับกลายมาเป็นมิตร จากคนที่เป็นเพื่อนกัน รักกันปานจะกลืนกินผลสุดท้าย กลับกลายมาเป็นศัตรูคู่อาฆาตพยาบาทขั้นรุนแรงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน นอกจาก คุณงามความดี ที่เรามีอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เอาอะไรแน่กับจิตใจของมนุษย์ เนาะ วันนี้คิดอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงไป ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว นะตามยุคตามสมัย แม้ว่าไม่อยากเป็นมันก็เป็น ตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ ช่วงนั้นไดโนเสาร์มีอิทธิพลแรงเราก็ต้องยอมรับ ยุคควาย ยุคคนดีสีประชาชนแบบนี้ เมื่อยุคคน ไม่ดีเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ สิ่งสำคัญที่มันไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ ความดี ความดีไม่มีวันตาย ความดีไม่มีวันตาย เนาะ สาธุสาธุ